ที่มองเห็นกลางทุ่งเนี่ยคือส่วนหนึ่งของ แปลงของ เกษตรกรที่เข้าร่วมวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทุกแปลงที่ขึ้นกับ กลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันหลวงทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยก็ถือว่าทุกคนยินยอมพร้อมใจกันหมดที่จะปฏิบัติ หรือว่า ทำให้มันเป็นประโยชน์แก่ บ้านแก่เมืองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง การดำนาลดการเผาสยามคูโบต้าให้การสนับสนุนเรื่องเครื่องจักรกลไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยว รถแทรกเตอร์รถดำนา
อืม
และเครื่องอัดฟางอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถทำให้ก่อเกิดประโยชน์
อืม
กับพี่น้องเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ถ้าเราใช้แรงงานคนนะแรงงานพี่น้องเกษตรกรนะมันท่านลองคิดดูนะ300เขาไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
อืม อืม
เขาเอาวันหนึ่ง400
อืม
วันหนึ่งตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นก็จบ พอจบปั๊บเนี่ย มันก็ทำงานไม่มากคนนะเนาะเราก็รู้กันอยู่ว่ามันก็ต้องมีเหนื่อยมีอะไรมีพักมั่ง
อืม อืม
แต่ถ้ามาทำงานในส่วนของเครื่องจักรกลเนี่ย10 ไร่เนี่ย มันสามารถวันนี้ทำสมมติทำเทือกเนี่ย
อืม
10 ไร่เนี่ยมันทำได้เลยไงใช่ไหม10
อืมอืม
ไร่เนี่ยมันทำเสร็จเลย แต่ถ้าเราใช้แรงงานคนเนี่ยมันก็ได้แค่ประมาณ3-4 ไร่
อืม
พรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกมะรืนนี้ก็ต้องไปอีก มันก็เลยทำให้มัน
อืม
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ10 ไร่เนี่ยถ้าใช้คนทำ จะอยู่ประมาณ 5-6 วัน
คือไถนา
ไถนา
ครับ
แต่ถ้ารถวันเดียวจบ
อืม
ครึ่งวันก็จบมั้งผมบอกว่า
เลยอ้าวแล้วดำนาล่ะ
ถ้าดำนา10 ไร่นี่ต้องใช้คนประมาณ20 คน
อืม
20 คนไม่ต้องว่า400เนาะ300ก็เท่าไหร่ไปละ
เออสิบคนกี่วันกี่วัน
6,000ละ ก็ถ้า20 คนนี่ก็ประมาณวันหนึ่ง
20คนเนี่ยวันหนึ่ง อืม
แต่ใช้เงินตั้ง6,000
เอาเอาแต่ถ้าการใช้รถนะ
แล้ว ถ้าใช้รถปั๊บ ไร่ละ รถปลูกถ้าดำทำก้าเองอะไรเอง
อืม
ใช้วันเดียว
จบ
แล้ววันเดียวจบแล้วเสียค่าให้กลุ่ม ทั้งคนทำอะไรนะประมาณ800ถึง 900 บาท
นั่นคือแปลว่าดำนากับเกี่ยว กับไถนาเนี่ยแค่วันครึ่งเองนะ
วัดขึ้น
อืมค่าใช้จ่ายประหยัด
ประหยัด
เป็น10 เท่าตัว
กว่า
กว่า แล้วก็ มาถึงเก็บเกี่ยวอีกล่ะ
มาถึงเก็บเกี่ยวก็มันก็ถึงเก็บเกี่ยวก็ต้องไปลงตารางอย่างที่ผมว่า
อืม
เจ้านี้นะ
แล้วไม่ใช่เก็บเกี่ยวนี่มึงถ้าเกิดใช้คนในไร่10 ไร่นี่ต้องใช้คนกี่คนให้เสร็จไปในวันหนึ่งอ่ะ
10 ไร่ก็10 ไร่นี่วันหนึ่งนี่ประมาณถ้า10 คนเนี่ยเกี่ยวประมาณ3 วันนะ2 ถึง 3 วัน
อืม แต่ถ้าเกิดรถล่ะไอ้2-3 วันเนี่ย10 คน3 วันก็เท่ากับ30 คน30 คนคนละ300
300ก็ 9,000ละ
แล้วถ้าเกิด ใช้รถเกี่ยวล่ะ
ถ้าใช้รถเกี่ยวก็วันเดียว
วันเดียวใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่10
จบ
ไร่เนี่ย
500
10 ไร่อ่ะ อ๋อเลย
ไร่ละ500อ่ะ
ไร่500
10 ไร่ก็ 5,000ผมบอกว่าถ้าใช้อย่างใช้ของ
5,000ไหม
เครื่องยนต์กลไกของสยามคูโบต้ามอบให้เนี่ยนะ ได้เงินเข้ากระเป๋าเนี่ย วันครั้งหนึ่งเนี่ยผมบอกว่าถ้าสมมตินา10 ไร่เนี่ยได้ประมาณสัก50,000เนี่ย ถ้าเราใช้แรงงานคน มันจะเปลืองไปประมาณ30,000เหลือแค่20,000แต่ถ้าใช้รถใช้เครื่องยนต์กลไกของสยามคูโบต้า ผมบอกว่าถ้าไป50,000มันเสียไปแค่10,000เดียว มันได้แต่40,000
อันนี้ชัดเจน
ชัดเจนเลยชัดเจนมาก